โดนหลอก
เฮ้ย75อยู่กับพี่เฮ้ย75อยู่กับพี่ชั้นสอง
ไหนเอาพวกมัน
สามแดง
เฮ้ยสองสองสามแดง
สามสาม
พี่เจ็บ
สองสองสองจะตาย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า มือตาย
มึงเล่นด้วยกันนะไม่เล่นด้วยกัน
เก็บปืนได้พี่เก็บ
เดือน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 75เดือน75
Come get some.
เก็บนะ
พี่ได้อะไรอ่ะ
ตาย
My kung fu is still the best.
ตาย
เก็บเก็บเก็บ
ไปอยู่กับพี่
ต้องไปเล่นด้วยกันนะมึงไม่ต้อง
78 78 78 กระสุนกระสุน
ช่วย
Headshot.
80ตายชั้นแรก
ตะวันตะวัน
You shouldn't die.
ตะวัน ตะวันข้างในตะวัน
ไอ้ที่ได้หัวตัวไม่ได้ปืน
ตายไปส่วนตาย
ตัวนึงไปตัวนึงหันตัวหันตัวหันตัว
เฮ้ยตัวนี้วิ่ง
จะขึ้นจะตายแล้วตะวัน
ตัวตัววิ่ง
ตะวันผมจะตาย
ตายตาย
ตาย
ใส่สวนเลย
ตัววิ่งตัวนึง
ตายตายตาย
ไก่เก็บไก่เก็บของ
หนึ่งสอง
ไป
ไป
วิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้โหเว้ยตัวเปิดเหี้ยโดนทีมเก็บของ
ตายตายเจ็บนะ
ทีมเฮ้ยไก่ก่อนไก่ก่อนมันเก็บ
กูตายเหี้ย
กูตายเฮ้ย
เหลือสองเหลือสามพี่เหลือสามตัวสามตัวข้างนอกอ่ะ
โอ้โห อีกตัวเดียวตัวเดียว
ปืนอยู่ไหนวะ
ตายตายตาย
โอ้กูตาย ในห้องในห้องในห้อง
78 78
ห้องในห้องในห้อง
เสา
ตายแบตแบตของตาย
78สวนเลยมันเก็บทำอะไรกัน
ประตูกลางกูยิงไม่ถูกว่ะ
รอก่อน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 75เฮ้ย75ยังไม่
ตายตายเอาแน่มันเอาแน่มันเอาแน่
ตาย75ตาย75ตาย
จะตาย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 ตายหนึ่ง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  ตายหนึ่ง
ตาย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 กูตาย
โอ้โหตัวเดียว
เอาดิจะตาย
ตัว
จะตาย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 
ตัว
ตายสอง
Come get some.
เร็ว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 
75ตาย75ตาย
ตายตาย
ไปได้แล้ว
ขอพี่ได้ละเดียว
ได้ปืนได้ปืนกูได้ปืน
ตัว
ไปถุงม่วงตัวนึง
ตัวจะตายจะตายพี่หน่อย
ตัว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 ที่
ตายตาย
โดนยิงช่วยเพื่อนดิเฮีย
ขวามือขวามือนั่นแหละขวามือ
เก็บตัวปืนไปได้
ชั้นไหนที
ชั้นหนึ่งตายแล้วมันตายแล้ว เอาเลยเอาเลยไอ้เต้
ชั้นไหนนะ
อยู่ชั้นสาม
Headshot.
โอ้โห
Headshot. Headshot. Headshot.
ว้าย